เอาละเรามาสัมผัสเกมอะไรใหม่ๆกันบ้างนะ ชีวิตจะได้มีสีสัน เออ <laughs> วันนี้สบายใจแล้ว ได้ต่อยคาโก้แล้วก็ได้เป็นยุงกัดคาโก้ เป็นไข้เลือดออกไปซะ เฮ้ย เลเวลหนึ่งว่ะ Horseman Mono เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเกมมันดูน่ากลัววะ เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยดิเพื่อน เขาทำอะไรกันน่ะ อ๋อ เอา item ใส่อันนี้เหรอ item ใส่กล่อง เอา item จากไหนอะ ตามไอ้นี่ไปแล้วกัน อ๋อ นั่นไง เอาหนังสือใส่ เออ เอามาใส่เลย ลองผีนะครับด้วย มีผีด้วยเหรอ เฮ้ย แต่ไอ้นั่นมันไปข้างหน้าแล้วนะ เออเออเออ เอา เอาแล้วไอ้นี่ไม่เอาใส่ละ เอาติดลบแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 เสียงอะไรวะ เฮ้ย เออ เราต้องไปด้วยกัน เฮ้ย อะไรอ่ะ มันสำรวจเจออะไรวะ เราเป็นหุ่นยนต์ทำไมเราต้องกลัวผีวะไม่เข้าใจ ไอ้ม่วงมานี่เร็ว ไอ้ม่วง ม่วงไม่มาเหรอ ปิดประตูแล้วนะ เอาเฮ้ย แล้วมันปิดไม่ได้อ่ะ เอาปิดดิ ปิด ปิดดีๆ เออ ปิด ปิดละ ไอ้ เอ้า ตกใจเลย ไอ้ม่วง เฮ้ย โอ้โห ของเพียบเลยว่ะ เฮ้ย สุดยอด สุดยอด เราทำได้ดีพวกเรา เอ้า แล้วทำไมหุ่นยนต์มันกลายเป็นตัวไอ้นั่นไปแล้วอ่ะ ตัวแปลกๆอ่ะ ให้กลายเป็นขอบดำดินไปแล้วเว้ย เฮ้ย วิน่ากลัวเหมือนกันนะนะ อ๋อ เราเป็นหุ่นยนต์สำรวจ ไอ้นี่เหรอ สำรวจบ้านผีเหรอ ไปครับ วันนี้เราก็ต้อง เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมปิดประตูให้ ปิดไงวะ เฮ้ย แล้วปิดยังไงอะ เออ เอาปิดประตูเป็นละ ปิดงี้นี่ ง่วนอยู่แต่กับประตูเนี่ยเราอะ เออ ปิดดีๆ อะไรอะ บอกอะไรวะ น้องเขาบอกอะไร ดูไม่ทัน เฮ้ย เกมนี้สงสัยต้อง on Discord เล่นแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆมา on Discord เล่น เอาหนังสือใส่ เออ สวย ไปครับ ไปครับ อันนี้เราเป็นโจรปล้นบ้านเหรอ หรือไง <laughs> เหมือนเป็นโจรปล้นบ้านว่ะ แต่ข้างหลังก็ระแวงระแวงอยู่เหมือนกันนะ ไอ้ข้างหน้ารีบไปดิ เฮ้ย เฮ้ย ผมขึ้นอยู่บนนี้ได้ไหม อ๋อเฮ้ยผมขึ้นอยู่บนนี้เฮ้ยมันมีลูกศรให้ไปทางนู้นน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอยู่บนหิ้งวะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอ่ะเนื้ออยู่บนหิ้งเนี่ยเอาเนื้อก่อน เอาไงวะเนี่ย อะไรอ่ะกลับเลยไหมครับนี่เนี่ยมันมีเนื้ออยู่บนหิ้งไม่เอาเหรอ เนื้อเนี่ย เออไปก็ไปวะ กลับก่อนกลับก่อน เราปล้นบ้านละ แบบนี้ต้องใช้ดิสใช่ไหมเออได้ได้เดี๋ยวไว้ออนดิสเล่นกันดีกว่า ใครมีดิสแล้วก็ อันนี้นะ เอ้าประตูตันนะเพื่อน เพื่อนเพื่อน กดวิ่งยังไงวิ่งได้ไหม เอาเอาปิดเอาประตูมันติดอ่ะเฮ้ย เอาเฮ้ยประตูมันติดอ่ะแล้วทำไงอ่ะ เดี๋ยวเอานี่เข้าก่อนเฮ้ยเฮ้ย เออใส่ดีๆใส่ดีๆเราไปทางไหนอะเนี่ยทีเนี้ยเหมือนเราหลงทางว่ะ เบนโตะ เบนโตะ ไปทางไหนทางนู้นเปล่าเออลองไปทางนู้นดิ ไปเลย ผมสมัครดิสไม่ได้เอ้าทำไมอ่ะ เอาเฮ้ยเบนโตะไปทางนู้นแล้วอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดโอ้จะขโมยทองเพื่อนซะละ เดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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  บอกว่าไปไปไป เออ ไอเบนโตะนี่มันก็มึนจริงเว้ยเฮ้ย ไอเบนโตะนี่ทางนี้เออ ไม่แต่ประตูมันพังอ่ะ เอาไปยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไปไปมาทางนี้ ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวว่ะเอาเพื่อนไปไหนหมดแล้วเฮ้ย เพื่อนเพื่อนทางนี้ทางนี้เออ เออทางนี้ทางนี้ ทางนี้พี่บ้าวพี่บ้าวเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเข็นแทนมันได้ไหมไอ้นี่มันมึนว่ะ เออเอามานี่ มาทางนี้ ไอ้นี่ก็จะไปทางนู้นอยู่เรื่อยเลย ปิดประตู ขังมันไว้ข้างนอกเออเราก็เอาไอ้นี่มา เออเราขังมันไว้ละมันมาไม่ได้ละ <laughs> เราเราเข็นแทนมันได้ไหม เราทำไงอ่ะเราจะเข็นแทนมันได้อ่ะ แย่งรถก่อนเอารถคืนมาไปไหนวะนะ ไอ้นี่ก็มึนโน เฮ้ย ไปไหนวะนะ ทางนี้โอ้โห เออ เอา เออนี่นี่ผมได้แล้วผมได้รถละสบายละไปละไปละเออไอ้นี่มันจะได้เลิกมึนทันที นี่ไงเดี๋ยวผมซิ่งเลย เออไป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 ซิ่งซิ่งซิ่ง นี่เลยตีทีตีโค้งเลยตีโค้งเลย ไปครับไปครับไปครับเออเดี๋ยวผมรอบหน้าผมเป็นคนเข็นดีกว่า ดูละไอ้เบนโตะนี่มึนจัดเลย ไปแล้ว ซิ่งซิ่งซิ่งเอาเฮ้ยติดประตูติดประตู ติดประตู เออ เออนี่ไงรู้งานเราเป็นงานว่ะพวกเรา ไอ้เพื่อนเราเป็นไงบ้างอะ เราไปไหนเราไม่รู้หลงทางไปแล้วสงสัย เออ เรียบร้อยใช่ใช่ไหม อ้าวเฮ้ย โอ้ตกใจหมดเลย เอาแล้วนั่งไงอ่ะผมผมอยากนั่งอ่ะ เฮ้ย ไปละเอาแล้วเพื่อนเราอะ ปล่อยเพื่อนเราไปเลยเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะแล้วไอ้เบนโตะอะเราทิ้งเบนโตะเลยเหรอ ต่อไปไปร้านค้านะโอ้เอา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 อ๋อผ่านแล้วโอ้โหเอ้ยเกมหุ่นกระป๋อง เออ มันก็รั่วๆดีเหมือนกันนะน่ะเกมเนี้ย เฮ้ยผ่านอย่างง่ายเลยว่ะ ไม่เห็นมีผีสักตัว easy easy bro เอาแต่เราทิ้งเบนโตะไว้อะไอเบนโตะมันม่องเท่งเลยปะ ไอเบนโตะไม่ได้กลับมากับเราด้วยนะ อันนี้อะไรอะระเบิดเหรอ เอาไปทำอะไรอะระเบิดอะ เอาทำอะไรเอามาวางใส่อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยโหดูแล้วปืนน่าจะดีกว่าป่ะผมเอาปืนดีกว่าวะ อุ้ยปืนอย่างแพงเลย โอ้ไอ้ดาบก็แพง อันนี้ก็ได้โหอันนี้ก็ยังแพงอยู่ แต่เราตังมีไม่ค่อยเยอะอะ อ๋อเลเวลสองจะมีผีเอาว่ะ จะรั่ว เฮ้ยแล้วไอ้พวกนี้เราเอาไปยังไงเนี่ยเราพกติดตัวไปเหรอ เอาไปวางไว้ตรงนี้ก่อนได้ไหม เออพร้อมรบพร้อมรบ แต่เกมนี้ไม่เหมาะกับผมเลยเนี่ยอายุเยอะละ เล่นแล้วเวียนหัว เออ อะไรอ่ะ อ๋อต้องจ่ายตังค์ด้วยเหรออ๋อขโมยไม่ได้เวรกรรม โอ้จะขโมยก็ไม่ได้ เอ้า แล้วมันปั๊มไปเลยเหรอ อ่ะเอาไป นอนรอเลยดีกว่าน่าจะยาว อ่ะแล้วไงไงต่อ ตื้อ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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันปั๊มกลายเป็นอะไรไปแล้วอะ ไปไปเลยดีกว่าพวกเรา เอาไปใช้ได้ไหมอันเนี้ย ก็ดูเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยนะดูเกมมันก็ดูเหมือนเล่นง่ายแต่มันก็เล่นยากกว่าที่คิดว่ะ เลเวลสอง เอาว่ะ เอ้าโอ้ตกใจนึกว่าเพื่อนหาย เออเราอย่างน้อยเรามีอันนี้อันหนึ่ง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดเลย อ้าว อ้าว <laughs> รู้แล้วว่าเสียงอะไร <laughs> รู้แล้วว่าเสียงอะไร โธ่เอ้ย เวรกรรม โธ่ ก็ว่าเสียงอะไรวะโธ่เอ้ย โอ้โห ไอเราก็นึกว่าแบบเออกด E แล้วเก็บใส่กระเป๋า ที่ไหนได้กด E แล้วมันกดใช้นี่หว่าเวรกรรมเอ้ย เจ๊ง อดเจอผีเลย เออเอ้ยแล้วเราตื่นได้ไหมเกิดได้ไหม เกิดไม่ได้เหรอตายแล้วตายเลยด้วยเหรอ โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้จบกัน ขีดง่ายๆอย่างเงี้ยนะ โอ้ มันขีดง่ายเกิน โอ้แล้วอยู่กับน้องคาคำด้วยเอ้ยคาคำเขาเอาอ๋อมันชุบได้นี่หว่า เออเออเอาหัวมา เอออ๋อเอาหัวมาปุ๊บเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดได้เหรอเอาแล้วผมอ่ะ ผมเกิดได้ไหม เกิดไม่ได้อ่ะ เพราะผมผมไม่เหลือซากเลยอ่ะ หัวเหออะไรก็ไม่มี แต่ตัวนี้มันยังมีเหลือซากอยู่ เวรกรรมเวรกรรมแท้ โอ้ยชีวิต